ตามที่ได้เกริ่นมาแล้วว่า ในช่วงของการแพร่ระบาดโควิด -19 เนี่ยบุคลากร อาสาสมัครไม่ว่าจะเป็นอสมและอสสเนี่ยคือบุคคลที่สำคัญที่เป็นด่านหน้าช่วยป้องกันการแพร่ระบาด
ทุ่มงบเร่งจ่ายค่าตอบแทนอสม500บาท แนวหน้าต้านโควิด อสมทำงานหนักขึ้น กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอสมทั่วประเทศ ก็มาพบกับปุ้ยจ๋าอีกเช่นเคยในวันที่ 4 มกราคม 2564 ค่ะ และในวันนี้นะคะ ปุ้ยจ๋าก็มาพร้อมกับข่าวสารของพ่อแม่พี่น้องอสม นักรบเสื้อเทาของเรานะคะ ซึ่งก็เป็นแนวหน้านะคะ บุคลากรสำคัญค่ะ โควิดรอบ 2 กลับมานะคะ อสมก็ทำงานหนักกว่าเดิมนะคะ ทางรัฐบาลก็เร่งจ่ายเงินค่าตอบแทน500บาท เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันค่ะ ก่อนรับฟังก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องปุ้ยจ๋าด้วย กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารการอัปเดตใหม่ๆในครั้งต่อไปค่ะ
มาต่อด้วยเรื่องของผลการพิจารณากลั่นกรองโครงการเพื่อใช้จ่ายตามพรก.กู้เงินนะคะก็จะแบ่งเป็น3ส่วนด้วยกันก็คือ10โครงการจะเป็นไปตามแผนเพื่อวัตถุประสงค์ทางการแพทย์และสาธารณสุขแล้วก็จะส่วนที่2เป็นเรื่องของการขยายเวลาการจ่ายเงินให้อสม.แล้วก็ส่วนที่3เป็นเรื่องของการปรับเกณฑ์ นักศึกษาจบใหม่ตามโครงการการจ้างงานนักศึกษาจบใหม่หรือว่า co-payment นั่นเอง ส่วนแรกนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 ระลอกใหม่เนี่ยรัฐบาลก็ได้เห็นชอบ10 โครงการด้วยกันนะคะเพื่อเป็นไปตามวัตถุประสงค์ทางการแพทย์และสาธารณสุข10 โครงการนี้เนี่ยวงเงินงบประมาณรวม 11,300 ล้านบาทนะคะแบ่งเป็น3กลุ่มด้วยกันค่ะกลุ่มแรกจะเป็นการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเฝ้าระวังควบคุมป้องกันโรคซึ่งจะใช้วงเงินงบประมาณรวม 4.33 พันล้านบาทนะคะประกอบด้วย5โครงการด้วยกันก็คือ 1. โครงการจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์และสาธารณสุขยารักษาโรควัคซีน ป้องกันโรคและห้องปฏิบัติการ โดยกรมควบคุมโรคจะเป็นผู้รับผิดชอบโครงการนะคะ ในโครงการนี้เนี่ยจะใช้งบประมาณ 503 ล้านบาทค่ะ โครงการที่ 2 ก็คือโครงการเตรียมความพร้อมด้านสาธารณสุขเพื่อรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินอันเนื่องมาจากการระบาดของโควิด -19 ผู้รับผิดชอบโครงการก็คือกรมควบคุมโรค โครงการที่ 3 ก็อันนี้จะเป็นโครงการใหญ่เลยนะคะ เป็นโครงการค่าตอบแทนเยียวยาชดเชยและเสี่ยงภัยสำหรับการปฏิบัติงานของอสม.แล้วก็อสส.ในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคโควิด -19 ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยทางคณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบในเรื่องของการเยียวยาไปแล้วเพียงแต่ว่าจะสิ้นสุดการให้เงินเยียวยาตอบแทนเยียวยาตรงนี้เนี่ยถึงเดือนธันวาคมแต่ในครั้งนี้เนี่ยด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่เนี่ยซึ่งมันจะ มีระยะเวลาต่อไปอีกและกลุ่มอสม.อสส.คือกลุ่มแนวหน้าที่สำคัญครม.ก็เห็นชอบที่จะจ่ายค่าตอบแทนเยียวยาให้อีก3เดือนนะคะซึ่งจะเป็นการจ่ายเงินให้แก่อสม.อสส.รวมแล้ว1ล้านกว่าคนงบประมาณก็คือ 1,575 ล้านบาทค่ะ โครงการที่4นะคะเป็นในเรื่องของการเข้าถึงวัคซีนโควิด -19 สำหรับประชาชนชาวไทยอันนี้สถาบันวัคซีนแห่งชาติจะเป็นผู้รับผิดชอบงบประมาณก็คือ 1,800 ล้านบาทค่ะ โครงการที่ 5 คือโครงการพัฒนาห้องปฏิบัติการชีวนิรภัยระดับ 3 เพื่อรองรับการเป็นเครือข่ายห้องปฏิบัติการวินิจฉัยการติดเชื้อโรคโควิด -19 นะคะโดยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะเป็นผู้รับผิดชอบโครงการค่ะ ในกลุ่มที่ 2 ของการดำเนินงานตามแผนงานทางการแพทย์และสาธารณสุขเนี่ยจะเป็นเรื่องของการรักษาพยาบาลผู้ติดเชื้อโดยตั้งวงเงินงบประมาณไว้ที่ 6,960 ล้านบาทนะคะ ประกอบด้วย 3 โครงการก็คือ 1. โครงการพัฒนาศักยภาพระบบบริการสุขภาพรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดของหน่วยงานส่วนภูมิภาคผู้รับผิดชอบก็จะเป็นสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขในโครงการนี้จัดสรรงบประมาณให้ 2,037 ล้านบาทค่ะ โครงการที่ 2 คือโครงการจัดหายาและวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อรองรับการระบาดของโควิด -19 อันนี้จัดสรรให้ 1,927 ล้านบาท และโครงการที่ 3 ก็คือโครงการค่าบริการสาธารณสุขภายใต้ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติโดยรับผิดชอบโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะจัดสรรงบประมาณให้ 1,999 ล้านบาท และในกลุ่มที่ 3 ที่จะได้รับการจัดสรรงบประมาณก็จะเป็นในเรื่องของการจัดซื้อจัดหาเครื่องมือตรวจสอบระบบการแพร่กระจายเชื้อในห้องแยกโรคและอุปกรณ์การคัดกรองโรคโควิด -19 รับผิดชอบโครงการโดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพได้รับไป 17 ล้านบาทนะคะ แล้วก็โครงการสุดท้ายคือโครงการพัฒนาระบบปกติใหม่ของการบริการแพทย์ฉุกเฉินและพร้อมรับมือกับสถานการณ์โควิด -19 ระลอกใหม่ก็จัดสรรให้ 9.7 ล้านบาท เพราะฉะนั้นงบประมาณ 1.13 หมื่นล้านบาทเนี่ยก็เป็นการยืนยันให้พี่น้องประชาชนสบายใจได้ว่ารัฐบาลมีงบประมาณเพียงพอในการเตรียมพร้อมในเรื่องของบุคลากรแล้วก็จัดสรรอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆเพื่อรับมือการระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่นะคะ ในเรื่องที่2ที่มีการเห็นชอบในวันนี้ก็คือตามที่ได้เกริ่นมาแล้วว่า ในช่วงของการแพร่ระบาดโควิด -19 เนี่ยบุคลากรอาสาสมัครไม่ว่าจะเป็นอสมและอสสเนี่ยคือบุคคลที่สำคัญที่เป็นด่านหน้าช่วยป้องกันการแพร่ระบาดแล้วก็รัฐบาลได้ สนับสนุนการ ต่อค่าตอบแทนไปแล้วนะคะแต่ด้วยว่าในเดือนธันวาคมนี้เนี่ย สำหรับการอนุมัติงวดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเดือนสุดท้ายของการที่จะ จ่ายเงินทดแทนให้แต่เนื่องจากยังมีจำนวนบัญชีอยู่จำนวนหนึ่งที่มีติดขัดทางเรื่องบัญชีทำให้ไม่สามารถโอนเงินตรงนี้ไปให้ได้เพราะฉะนั้นคณะรัฐมนตรีก็เลยเห็นชอบที่จะขยายเวลาการ จ่ายเงินค่าตอบแทนเยียวยาให้กับอสม.ไปถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะคะเพื่อเป็นการยืนยันแล้วก็ให้ชาวอสมอสสทุกท่านสบายใจได้ว่า สิ่งที่ท่านทำไปนั้นรัฐบาลให้คุณค่าแล้วก็ให้ความสำคัญใครที่ยังไม่ได้รับเงิน ตอบแทนตรงนี้ก็ขอให้สบายใจว่าจะมีการดำเนินการต่อไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะคะ